นี่ สีสวยนะทุกคนได้ประมาณนี้นะอร่อยมากๆแล้วเราก็จะใส่จานนะทุกคน
ใจ
ใส่จานก็น่ากินมากๆ เราก็ได้ปลาหัวยุ่งมาแล้วนะทุกคนเราจะจะตัก สองสามทอดนะครับ เราจะตักทีเดียวเลยนะ โอ้เหนียวเหนียว เหนียวมากๆนี่โอ้ได้แล้วทอดหนึ่ง อืม โอ้สองทอดแล้วทุกคน อืมทอดที่สามอ่ะ โอ้ เราจะตัดเป็นต้นทอดแบบนี้นะ เราจะเอาไปทอดไปทอดแล้วก็จะใส่หัวหอมนะมันจะอร่อยมากๆเลยนะทุกคนนะ นี่ปลาหัวยุ่งเขาเรียกปลาหัวยุ่งเนี่ย หัวหัวมันจะพันกันแบบนี้นะดูทุกคน หัวมันจะพันกันเนี่ย เออนี่ไงนี่หัวพันกัน ตั้งกระทะแล้วก็เราก็จะใส่น้ำมันนะทุกคนจะทอดปลานะครับใส่น้ำมันนี่ ใส่เลยใส่เลย นี่นะทุกคนอันนี้ขมิ้นเหลืองนะเวลาทอดปลาเนี่ยเอาขมิ้นเหลืองทอดลงไปด้วยนะจะทำให้สีสันสวยงามนะทุกคน อ่อนแล้วนี่ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ปลาเลยนะทุกคน โอ้ดูสีสีมันสวยขึ้นเห็นไหมอ่ะเวลาใส่ขมิ้นไปแล้วสีมันสวยขึ้นนะทุกคนดู ปลาหัวยุ่งนะครับ น่ากินมากๆเลยนะทุกคน ว้าว สีสวยสีสวย เดี๋ยวปลาสุกสักพักหนึ่งเราจะใส่หัวหอมนะทุกคน กินด้วยเหรอ ปลาหัวยุ่งนะ พอได้ที่แล้วปลาสีกำลังเหลืองสวยนะทุกคนแล้วเราจะใส่หัวหอมนะครับใส่ไปเลย เดี๋ยวรอหัวหอมกรอบแล้วก็จะเอาขึ้นพร้อมกันเลยนะปลากับหัวหอมนะทุกคน มีทุกคนใกล้จะได้แล้วนะทุกคนมันกรอบแล้วนะทุกคน กรอบแล้วนะครับเนี่ยนี่ดูดูทุกคน สีกำลังสวยนะ แค่นี้พอนะทุกคนสีกำลังสวยพอแล้วปีไฟแล้วจะไหม้แล้ว โอ้ยตัดออกเลยนะทุกคนนะ นี่ สีสวยนะทุกคนได้ประมาณนี้นะอร่อยมากๆลองชิมดูก่อน อ๋อ แล้วเราก็จะใส่จานนะทุกคน
ใจ
ใส่จานเลยนะครับโอ้ใส่จานใหญ่เลยนะเนี่ย ส่วนตัวผมเนี่ยโคตรชอบกินนะทุกคนนะ
ไหน
นี่ ก็น่ากินมากๆ